สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้พบกับฝนลมฟ้าพายุกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการประกันรายได้ข้าวปี 4 นั่นเองเพราะได้มีการลดวงเงินชดเชยลงเผยราคาข้าวที่ปีนี้มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นพร้อมทั้งราคาข้าวเปลือกก็ดีขึ้นจึงทำให้มีการลดวงเงินลงไปนั่นเองครับสำหรับไร่ละ 1,000 บาทนั้นแว่วๆว่าท่านก็จะได้แค่ไร่ละ700 บาทสูงสุดจะได้ครัวเรือนละไม่เกิน 3,500 บาทนั่นเองนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งหรือไม่ที่ทำให้รัฐบาลนี้ดูด้อยลงไปนั่นเองครับจากที่รัฐบาลได้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายข้าวเปลือกในราคาที่เหมาะสมป้องกันความเสี่ยงในการจำหน่ายผลผลิตช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้อีกทั้งยังช่วยลดภาระใช้จ่ายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำนั่นเองครับล่าสุดคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดที่มีนายจุรินทร์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานนั้นได้เห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 และมาตรการคู่ขนานรวมวงเงินทั้งหมดทั้งสิ้นก็ 1.5 แสนล้านบาทและจะนำเสนอเข้าที่ประชุมนมข.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อพิจารณาต่อไปโดยมีกรอบวงเงินชดเชยเฉพาะโครงการประกันรายได้อยู่ที่ 86,740.31 ล้านบาทจากปีที่แล้วจะอยู่ที่ 880,000 ปีที่แล้ว 88,711.73 ล้านบาทหรือปรับลดลงมาที่ 2.22% โดยที่ราคาประกันข้าว 5 ชนิดท่านก็ยังจะได้เหมือนเดิมนั่นเองครับ สำหรับวงเงินชดเชยที่ปรับลดลงคาดการณ์จากราคาข้าวปีนี้ที่มีแนวโน้มดีขึ้นโดยข้าวเปลือกหอมมะลิปีนี้คาดเฉลี่ยอยู่ที่ 14,000 ถึง 15,000 บาทต่อตันสูงกว่าปีก่อนเฉลี่ยที่ 9,800 ถึง 10,000 บาทต่อตันภาพรวมถือว่าราคาข้าวดีกว่าปีก่อนทำให้การคำนวณราคาชดเชยประกันรายได้ปรับเงินลดลงในครั้งนี้แต่เราก็ยังได้รับชดเชยเหมือนเช่นเคยแม้จะปรับลดลงไปนั่นเองครับสำหรับไร่ละ 1,000 บาทนั้นที่พี่น้องชาวนาที่รอคอยกันอยู่นั้นผมคิดว่าก็รอดูในช่วงเข้าครม.นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะได้ 1,000 บาทเหมือนเดิมหรือไม่หรือว่าจะปรับลดไปที่700 บาทต่อไร่และจะรับสูงสุดแค่ 3,500 บาทต่อครัวเรือน แม้ครั้งก่อนจะเคยได้ 20,000 บาทต่อครัวเรือน ก็ลองคิดคำนวณดูนะครับว่าจะถูกใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาหรือไม่อย่างไรนั้น ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับผม ชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ